ก็คือเล่นจริงอะไรป่ะ
อ่ะกูอยู่กับใครวะเนี่ยใส่แว่นเหมือนกัน
เอ้ยกูอยู่กับกูเว้ย
เฮ้ย ใครหัวฟูฟูเนี่ยวิทย์ใช่ป่ะ
แม็กแม็ก
ปรับมุมกล้องไม่ได้เหรอวะ
มานี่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 
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีพวก
เออเนี่ย
เรามาชุมนุมพวกเรา
เฮ้ยวันดีโอ้โหแฝดสี่ไม่ใช่แฝดสี่ดิ
มานี่มานี่มานี่ทำงี้ทำงี้ พวกเรา
นะ
กระโดดไม่ได้เหรอวะ
มาชุมนุม
เชียร์กลัวฆาตกรเห็นมันคงแบบสตัน
เป็นใจรัก สมัครสมาน
ไม่ค่อยชินตอนไอ้ตาต้าไอ้ชีต้าเป็นคนเลยว่ะ
ทำไมวะ
ก็มึงเป็นฆาตกรมาตั้งแต่แรก
กลัว
แล้วรอบนี้ก็ตายคนก็เป็น
นี่มึงทำทรงผมเฮียอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงไหมทุกคนเดี๋ยว
แล้วทำไม
มันมาใกล้ๆแล้ว
กูวิ่งละไอ้สัส
กูว่าเว้ย
มันมา20 วิแล้วเหรอวะ 20 วิแล้ววะ
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้ว
Go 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 สวัสดี
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้ว
อย่าเพิ่งดิ
กูอีกแล้วอย่าเพิ่ง
เรียนรู้ก่อนเรียนรู้
กู เรียนรู้เรียนรู้
เรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนเฮ้ยใครมาอยู่กูเนี่ยเฮ้ย
อย่ามา
เรียนรู้
อย่าขวาง
อ้าวเฮีย
หลบดิ
เฮ้ย วิทย์ช่วยเราแล้ววิทย์ช่วยเราแล้วเราไปหาอะไรตีมันดีกว่า
อ๋อปีนได้
ไอ้
สำรวจแมปก่อนก็ได้มั้ง
ไม่กูเดินไปเดินมาเจอตะขอเจอ
แมปแม่งอย่างเล็กอะพูดเลย
โหขนาดเล็กนี่มึงยังสวัสดีครับ
เล็กเหรอ
โอ้กูยังหากันไม่เพื่อน
โอ๊ยไอ้สัตว์โดนกดตี
เดี๋ยวไอ้ตาต้า
ไอ้เหี้ย
มึงมีความปราณีเลยตาต้า
นี่การทักทายของมึงใช่ไหม มา Selfie Selfie กับฆาตกรหน่อย
แหม เฮ้ยใครก็ได้เป็นตากล้องข้างล่างหน่อยไหม
Selfie กับฆาตกร
เฮ้ย Selfie ฆาตกร
มา
อยู่ไหนวะตรงไหนวะ
เฮ้ยอยู่ตรงเนินหินเนี่ยตรงกลางแมปไป เดี๋ยว
โอ้ยเฮียโบ๊ทคุยกันเลยสัตว์
ไอ้ใครเอาหน้าไปซุกตรงหำไว้อ่ะใครเอาหน้าไป
บูจ็อบอ่ะ
จะถ่ายยังไงวะเฮีย
ซุกตรงหำวะ นี่เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ดิ หันหน้ามาทางเดียวกับกูอ่ะ
สักทางดิทางไหน
ไอ้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่ใส่หมวกหันหลังมาดิหันหลังไอ้ผู้หญิงที่ใส่หมวกหันหลังไอ้สัตว์แล้วฆาตกรหันหลังทำไมอ่ะ
แม่งว้าวมันเดือดแฟนไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วผู้หญิงใส่หมวกหายไปไหนแล้วอ่ะ
ดูโจไปดิ
กลับเข้ามาในเฟรมก่อน หันหลังหันหลังหันหลัง หันหลังหันหลังได้ปะ หันหลังไม่ได้ ไอ้เหี้ยหน้าบัง หน้าโคตรใหญ่เลย บังทุกคนเลยสัส
คือกู จะหันหลังมันก็หันไปทั้งตัวเลยแป๊บนึงงงเลยนะ
ไม่เป็นไรมึงหันหลังไว้แหละไอ้สัส
เฮ้ยพี่ดูตัวผมดิ
เฮ้ยไม่มึงไปอยู่ไอ้ข้างหลังไอ้หัวฟูอ่ะ อยู่ตรงช่องนะแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันทำเหี้ยแล้วสั่นไปมา
สั้นเหรอ
เดี๋ยว
เสียเวลาไอ้เฮีย
ทำลายตากล้องทำไมเนี่ยไม่ใช่ตากล้องนี่หว่า
ไอ้เหี้ยจะถ่ายรูปไอ้สัส
กูว่ามึงตีเขาเสียเวลากว่าเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เอาอย่างนี้
เส้นเลือดมึงดีดไอ้เหี้ย โอ๊
ไอ้มึงให้กูทำดีกว่ากูเป็นพยาบาลชั้นดี
ยคุยเอ้ย เอามา Selfie 1 2 3พูดคุย คุยเอ้ยแล้วมึงหันหลังทำไมอ่ะฆาตกรหันมานี่
โอ้ย
เอามา
ใหม่1 2
โอ้ย
แย่
ใช่เหรอ
เรียบร้อย
ปะหนี
หนีอะไร
<laughs>
ไปแล้ว
ว่องโดนก่อนเลยสัตว์
เฮ้ยใครมาช่วยวะใครมาช่วยวะเยสดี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 
ว่าแต่ชิต้าอยู่ไหนตอนนี้ชิต้ามึงก็คนที่อุดมสมบูรณ์ร่างกายสุดแล้วตอนนี้ Where are you มึงไม่มีความรับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ร่างกายอุดมสมบูรณ์
บาดเจ็บเลยตอนนี้
แข็งแรง
ระวังนะแม็กระวัง <coughs> ไอ้นั่นอะระเบิดอะ
เออกดละกดละได้ละ
แป๊บ
เออไปเร็วเร็วไปเร็ว
หาของแป๊บ
ออกทางไหนวะ
ไปเร็วเร็วเร็วมันมาแล้ว
ทุกคนฉันเชิญ item ใหม่แล้วโดเรมอน
ต้องหลบตรงไหนต้องหลบตรงไหน
ของวิเศษได้แก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีเฮ้ย
medic เฮ้ยกูได้กระเป๋า medic แล้ว
อ้าว
กูฮิวตัวเองแป๊บ
ทางแม่ง
เฮ้ยใครวะน่ะ
เบสมานี่เบสมานี่ก่อนเบสมานี่ก่อน
ไหนโอ้หวัดดีใครต้องการ medic มาจัดไป
เออ
ช่วยกูดีมาก
เฮ้ยมึงดูลาดเหลาด้วยดูลาดเหลาไอ้เหี้ยที่ก็โล่งใช่ไหมโอ๊ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเส้นเลือดดีดไอ้เจ้า
เดี๋ยว
เสร็จเลย
ดูลาดเหลาโอ๊ย
เส้นเลือดโอ้ย ไอ้เหี้ยไม่กระเด็นเลย
กูเป็นหมอเหี้ยอะไรวะทำคนเจ็บไปเลย
เส้นเลือดดีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเ
เฮ้ย
เดี๋ยวเสียงเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะเดี๋ยว
ฮ้ยเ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 ฮ้ยมึงปล่อยกูก่อนมึงปล่อยกูก่อน
ไปแล้ว
ว้า ว้า
ฟาดหน้าเลย
วันนี้
ว้า
วันนี้
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไม่
เฮ้ยผมมาฮิวให้
พิวเหี้ยอะไร
โอ้ยมันฮิวอยู่นี่มันฮิวอยู่นี่มึงอย่าไปเชื่อมัน
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวใครโดนแขวนวะเดี๋ยวกูไปช่วยก่อน
ทำไมโดนวะเนี่ย
ไป ได้เวลาไป
เม เม ดิ้นดิ้นดิ้นสักนิด
กำลังช่วย ป้านี่
หิวก่อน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 
ขอดิ้น ไม่ไม่
หิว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 
ไม่มันมาแล้ว
โอ้ย
หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนแล้วก็ฮิว
เอ้ยไม่มัน รักษาเฉยก็พอ
หาที่หลบมานี่
อุ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหนวะต้าอยู่ไหน
แถวกูปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวมานี่
มึงอยู่ตรงไหนกูไม่เห็นมึง
ไอสัตว์เลย
อ๋อ
ไม่ปลอดภัยแล้ว
โอ้ยกูสาไปหลบดงหญ้า
จุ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  จุจุไว้